มองเวลาก็เกือบเที่ยงคืน ซึ่งคืนนี้ ก็เป็นเวลาของปีใหม่มองทางใดมีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหน หัวใจ ก็จนได้เลือนลาง มีเพลงเปิดดังมีผู้คนรอบกายหัวใจ ก็ยังเงียบงัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญในคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงา ใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาแค่พลัง หัวใจ รอเวลาจะผ่านข้ามปี ข้ามคืนนี้ เหมือนเดิมด้วยใจที่ว่างเปล่ามองทางใดมีแต่เรื่องราว ของความรัก ของคนที่มาคู่เคียงกัน มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกายหัวใจ ก็ยังเงียบงัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาแค่พราง หัวใจ ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกายหัวใจ ก็ยังเงียบงัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีก คืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาคือเพลิง หัวใจ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงคืนข้ามปีค่ะก็ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญพิธีกรครับพิธีกรครับ พิธีกรผมหายไปไหนครับพิธีกร ขอเชิญพิธีกรครับพิธีกรครับขึ้นมาสัมภาษณ์น้อง Daymee หน่อยครับพิธีกรครับ
ครับผมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Daymee ด้วยนะฮะ ผมนี่เป็นพิธีกรที่ไม่รู้งานเลยนะฮะนั่งกำลังเพลินเลยพระจันทร์เต็มดวงฟังเสียงน้อง Daymee ไปแล้วเคลิ้มมาก สนใจจะเป็นคนพิเศษในคืนพิเศษคืนนี้ไหมครับ <laughs> นาก้อยมองหน้าเลยโอ้ <laughs> ได้ข่าวว่าน้อง Daymee นะครับเป็นกำลังจะเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่ใช่ไหมครับ
เป็นแล้วค่ะมี
เป็นแล้วนะครับ
ซิงเกิลประกอบละครผู้ใหญ่ลีกับนางมาค่ะเพลงเขาคือเธอใช่ไหม
โอ้โห ร้องให้ฟังหนึ่งท่อนได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเอาท่อนฮุกแล้วกัน
ขอเสียงมือกับน้อง Daymee นะฮะ
เขาคือเธอใช่ไหม เขาคือเธอใช่ไหม คนที่รักฉันทั้งใจ และไม่ทำให้เสียใจ เขาคือเธอใช่ไหม เขาคือเธอใช่ไหมคือเธอใช่ไหม ที่จะไม่เดินจากฉันไป เหมือนใครๆที่แล้วมา
โอ้โห สุดยอดครับ
เดี๋ยว
ก็
อยากฟังเต็มเพลงต้องโหลดค่ะ
โหลดได้ที่ไหนครับน้อง Daymee ครับ
ดอกจัน1230140นะคะรหัส0140ค่ะ
นะถือว่าเป็นศิลปินที่ดีนะรู้จักขายของด้วยเยี่ยมยอดมากฮะ ช่วยกันโหลดนะครับชื่อเพลงว่าขออีกที
เขาคือเธอใช่ไหมค่ะ
คือเธอใช่ไหมนะฮะ ก็วันนี้นะยินดีมากที่ได้น้อง Daymee นะครับมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับน้องนัททิวของเรานะฮะเห็นไหมครับมีป้ายไฟด้วยนะฮะ อนาคตนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลย
ฝากพี่ๆแฟนคลับเลยครับ
ใช่ต้องบอกว่าแฟนคลับพี่นัทน่ารักมาก
นะ เอาอีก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  ขอบคุณครับให้ผมนะฮะ ให้ผมนะฮะ โอ้ยดีใจเลย ผมขอมอบให้น้อง Daymee นะฮะนักก้อยครับนะฮะ อยากให้ ช่วยกันส่งเสริมน้องฮะแฟนคลับครับพี่ๆฮะสนับสนุนน้อง Daymee ด้วยนะครับโหลดได้นะฮะอย่างน้องบอกเขาเสียงมือกับน้อง Daymee ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บอกแล้วเด็กโรงเรียนนี้คุณภาพนะ